In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่เคารพ ช่วงเวลาของห้องสมุดพูดได้ ในวันนี้ ผมก็จะได้นำเสนอต่อท่านผู้ชม ในประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งก็คือ เรื่องเราจง แข่งขันกันในเรื่องการทำความดีหรือรีบเร่งกันในการทำความดี เพราะความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ บอกกับเราโดยผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมานั้น แน่นอนเหลือเกินเราไม่ต้องวิเคราะห์ ในเรื่องว่าดีดียังไงหรือว่าที่ว่าทำและทำยังไง เราจะต้องเป็นผู้ที่คุ้นคิดแล้วก็หาทางในการที่เข้าไปรับรู้ว่าอันนี้เป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงหรือไม่ เป็นรูปแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงหรือไม่เราเมื่อรู้ชัดเจนแล้วเราก็ลงมือปฏิบัติ ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ นี่แหละเราไม่ต้องรีรอหรือว่าที่จะไปโอ้เอเพื่อที่จะมาวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์อะไรอีก เพราะว่าเราไว้วางใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์เป็นผู้ทรงสร้างเราพระองค์ทราบดีว่าพระองค์นั้นจะให้เราทำอิบาดะห์รูปแบบใดชนิดใด ละหมาดวันหนึ่งกี่เวลาและมีเวลาใดบ้างอัลลอฮ์ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับพวกเราโดยผ่านท่านญิบรีล แล้วก็แน่นอนเหลือเกินเราก็ไว้วางใจในพระองค์และเราก็น้อมรับในการที่จะนำมาปฏิบัติด้วยหัวใจที่ศรัทธาต่อพระองค์นั่นเอง อันนี้ในการรีบเร่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในอัลกุรอานส่วนหนึ่งก็คือฟัสตะบิกุลค็อยรอตเราได้ยินอยู่เป็นประจำก็คือพวกเจ้าจงรีบเร่งหรือแข่งขันกันในการทำความดี อันนี้การที่จะรีบเร่งหรือแข่งขันกันในการทำความดีนั่นแหละ ถ้าจะพูดถึงเรื่องช่วงเวลาในการจะทำความดีนี่ท่านนบีก็ได้บอกเอาไว้ ท่านนบีได้บอกเอาไว้ให้บรรดาซอฮาบะห์ได้เกิดความเข้าใจแล้วก็เผยแผ่กันต่อมาจนกระทั่งถึงพวกเรา ว่ามันมีช่วงเวลาไหนบ้างที่เราจะต้องรีบทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์ตามบทบัญญัติที่อัลลอฮฺรอซูลได้บอกเอาไว้ ในช่วงเวลาที่จะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับ ถ้าใครสามารถทำให้ครบถ้วนตามที่ท่านรอซูลได้บอกเอาไว้ แน่นอนเหลือเกินเราก็จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการรีบเร่งในการทำความดีนั่นเอง ในส่วนที่ช่วงเวลาทั้ง ที่ท่านรอซูลได้บอกไว้อย่างนี้นะครับก็ละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิกตานิมคอมซันกอบละคอมซิน เจ้าจงฉวยโอกาสปฏิบัติ5ประการก่อนจากนี้5ประการจะมาถึง คำว่า5ประการตอนนี้คือ5ช่วงเวลา ในช่วงเวลาใดบ้างเนี่ยนะครับเราก็ต้องเข้าไปเมื่อเราทราบแล้วเข้าไปรีบเร่งทำนะ เพราะมิฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าช่วง5เวลานี่มันหลุดลอยไปแน่นอนเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ตัวได้ที่ว่า5ประการจงรีบเร่งในช่วง5เวลาหรือช่วง5ช่วงเวลาทั้ง5นี้ก็ได้แก่1ฮายาตะกะกอบละเมาติกะ ช่วงที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ก่อนจากที่ความตายของเจ้ามาถึง นี่แหละครับ เรายังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ยังเคลื่อนไหวได้ยังสามารถก้มเงยรุกัวสุญูดได้เรารีบทำซะในช่วงนี้ เรายังอย่าผัดวันประกันพรุ่งโอเอโอเอว่าเมื่อไรเมื่อไรก็ทำได้ไม่ใช่นะครับ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยรีบซะ รีบทำนี่ก็แสดงว่าให้ทำในช่วงที่ รีบเร่งในช่วงที่มีชีวิตอยู่เนี่ย ก็เหมือนคำพูดแค่สั้นๆคำนี้นะมันบ่งบอกถึงเรื่องตายด้วย บ่งบอกยังไง บ่งบอกว่าคนเราให้รีบทำในตอนยังมีชีวิตอยู่ก่อนที่ความตายจะมาถึงแสดงว่าเมื่อความตายมาถึงแล้วก็จบกัน นั่นเองก็คือไม่สามารถที่จะไปทำอะไรที่จะให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้ ไม่สามารถจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้ ก็แสดงว่า ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราจะทำอะไรก็ทำซะ กุลลุมริอิมบิมากัสบารอฮีน คนเราทุกคนนั้นถูกประกันโดยการกระทำและถามว่าการกระทำของคนเราที่ถูกประกันเอาไว้ไปในวันกิยามะห์เนี่ยเป็นหลักค้ำประกันในการกระทำของเราเนี่ยถามว่าเราทำตอนไหน เราก็ทำตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ตรงกับหะดีษท่านนบีบอกว่า เจ้าจงฉวยโอกาส5ประการก่อน5ประการมาถึงก็คือ หนึ่งนั่นคือฮายาตะกะกอบละเมาติกะตอนยังมีชีวิตอยู่ แสดงว่ามีชีวิตอยู่นี่แหละเป็นเวลาที่เราจะต้องรีบฉวยในการปฏิบัติความดี ฉะนั้นเราจะได้หมดปัญหาเมื่อจากนี้โลกนี้ไปแล้วก็มานั่งถกเถียงกันทำให้ได้ไม่ได้อะไรยังไงจนกระทั่งเป็นปัญหาใหญ่โตก็ในเมื่อนบีบอกชัดเจนว่าให้รีบทำตอนยังเป็นอยู่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็รีบทำ ก็แค่นั้นมันก็เข้าใจเป็นที่เข้าใจนบีพูดง่ายๆไม่ได้แบบลักษณะของความตีความอะไรกันมากเลยนะครับนี่ก็คือช่วงเวลาที่หนึ่ง ส่วนช่วงเวลาต่อไปก็คือวะซิฮะตะกะกอบลาสกอมิกา และในช่วงเวลาเจ้าจงรีบฉวยโอกาสในช่วงที่เจ้ามีสุขภาพดีก่อนจากที่ความเจ็บป่วยจะมาถึง ฉะนั้นเราแข็งแรง เรามีสุขภาพดี เราจะก้มกราบสุญูดต่ออัลเลาะห์ก็สะดวก เราจะเดินไปสอนหนังสือเราจะเดินไปบอกในเรื่องราวของอิสลามกับใครที่มัสยิดได้มันก็สะดวกเราก็รีบทำแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการที่เราจะออกไปทำงานเมื่อเรามีเงินมีทองเราก็ได้มีโอกาสจ่ายซะกาตนี่เราก็รีบทำตอนที่สุขภาพเรายังดีนะครับเราก็รีบทำฉะนั้นนี่คือประการที่สองก็อยากจะได้นำเรียนกับพวกเราว่าเมื่อเรามีสุขภาพดีแข็งแรงนี่ก็รีบทำความดีเขาเรียกฉวยโอกาสเอา แล้วก็ประการที่สาม วะฟารอก็กอบลาชุกลิกะ เจ้าจงฉวยโอกาสเอาในช่วงเวลาที่เจ้ามีเวลาว่างก่อนจากความยุ่งเหยิงจะมาถึง คนเราในช่วงเวลาว่างนะรีบทำนะทำความดีอะไรก็ทำ เมื่อเวลาปุ๊บจะอ่านอัลกุรอานจะ เรียนศาสนาจะเรียนรู้ในเรื่องของการละหมาดเรียนรู้ในเรื่องของ จ่ายซะกาตเรื่องฮัจญ์ก็เรียนนะ ก็หมายว่ารีบในการที่จะให้ได้มาในช่วงเวลาที่เราว่าง เขาเรียกเวลาที่เราว่างที่เป็นประโยชน์เนี่ยเราจะต้องรีบฉวยโอกาสให้ได้อะไรมานะครับท่านอย่าปล่อยเวลานั้นให้ มันเลยไปอย่าลืมว่าเวลาเนี่ยเขาเปรียบเสมือนสายน้ำ เวลาที่ผ่านเราเนี่ยนะครับเหมือนน้ำที่ผ่านเราอย่างน้อยที่สุดก็จะต้องให้มีเราจะต้องคว้าให้ได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มันลอยผ่านจะเป็น ไม้ไล่หรือว่าจะเป็นอะไรที่มันมากับน้ำจะเป็นปุ๋ยดินอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องให้มันเนี่ยได้อยู่กับเราด้วย นะครับไม่ใช่ว่าให้เวลาเนี่ยผ่านไปโดยที่เราไม่ได้อะไรเลยจากเวลานั้นมันก็เสียประโยชน์ เราอย่าลืมนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราอยู่กับเวลาเราต้องรู้จักให้ได้ประโยชน์จากเวลาที่ผ่านมาอย่างเราเหมือนกับน้ำที่ผ่านมาเราจะต้องเอาประโยชน์ให้ได้เราก็ต้องตักน้ำเอาไว้หรือมิฉะนั้นสิ่งที่ลอยมากับน้ำเราก็ต้องเก็บเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์อย่างน้อยเก็บไม้ไล่เล็กน้อยเอาไว้ตากแดดและทำฟืนก็ยังได้ประโยชน์นะครับ ฉะนั้นเวลาที่ว่างนี้เราต้อง รีบฉวยนะครับ และประการต่อมาประการที่สี่วะชาบาบะกะกอบละฮารอมิกาเจ้าจงฉวยโอกาสเอาในขณะที่ความเป็นหนุ่มแน่นของเจ้าก่อนจากความแก่ชรามาถึง คนเราหนุ่มแน่นเนี่ยนะครับแน่นอนเหลือเกินกำลังวังชา มันก็มีมากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาตามธรรมชาติที่พระองค์ได้ทรงสร้างมาในเรื่องของอายุไขคนอายุ16 17ก็แข็งแรง20 30ก็ยังแข็งแรงพออายุ40 50ก็ลดน้อยถอยลงไป ก่อนที่ความแก่ชราจะมาถึงพอแก่ชราแล้วก็ทำไม่ไหวบางคนจะยืนละหมาดก็รู้สึกเวียนหัว เวลาลุกัวก็หัวทิ่มเวลาอิดานก็หงายท้อง เวลานั่งตะยัดก็หกเขมรสรุปแล้วทำอะไรไม่ได้ นั่นคือความแก่เฒ่ามาถึงแต่ถ้าตอนหนุ่มๆนะครับจะรุกัวอิดานสุญูดอะไรเนี่ยมันคล่องไปหมดแล้วก็มันสามารถที่ทำได้อย่างมั่นคงแข็งแรงนี่ก็ฉวยโอกาสนะครับในขณะที่ยังหนุ่มแน่นไม่ใช่ว่า คิดที่จะทำความดี เพราะไม่สามารถที่จะหลีกหนีไปทำความชั่วได้ไม่ใช่งั้นนะครับคนเราเนี่ย มันมีอย่างนี้ คนเราจะเป็นคนที่ดีได้นั่นนะ จะต้องเป็นคนที่ทำความดีทั้งที่มีโอกาสทำความชั่วได้ ความชั่วไม่ทำ ถามว่าไปทำได้ไหมไปทำได้แต่ไม่ไปทำเหมือนกันในสังคมของเราทุกวันเนี่ยเราเผชิญอยู่กับสังคมทุกวันเนี่ยเราจะดื่มเหล้าเวลาไหนได้ เราจะทำซินาเวลาไหนได้จะเล่นการพนันเวลาไหนได้ ถามว่าผู้ศรัทธาที่เขาไม่ทำสิ่งเหล่านี้นั่นน่ะ เพราะว่าเขาไปทำไม่ได้หรือไม่ใช่เขาทำได้แต่เขาไม่ทำที่ไม่ทำนั้นเพราะอีหม่าน เพราะเขาได้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์อัลเลาะห์ทรงรู้ทรงเห็นเขาจะไม่ไปทำเพราะเขาศรัทธาต่ออัลเลาะห์นี่แหละครับไม่ใช่ว่าที่ไม่ไปทำความชั่วเพราะไปทำความชั่วไม่ไหวแล้วไม่ใช่นะครับก็เราจะเห็นได้บางคนนะครับก็ดียังดีนะครับแต่ไม่ถึงกับว่า ดีเลิศทีเดียวเช่น เคยเล่นการพนันมาบางพอช่วงบั้นปลายชีวิตก็บอกไม่ไปแล้วไม่เล่นแล้ว ลูกๆก็หลานก็ชมเชยว่ากีเป็นคนดีมากนะไม่ไปเล่นการพนันแล้วไล่ไปไล่มากีบอกที่ไม่ไปเล่นทำไมเป็นละไม่ใช่ไรหรอก เพราะว่าเจ็บหัวเข่าเดินไม่ไหว อันนี้ก็เป็นเรื่องดีว่าเหมือนก็จะบอกให้รู้ว่าที่กูไม่ไปทำความชั่วนั้นก็เพราะไปทำความชั่วไม่ไหวแล้ว คืออย่าให้เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นในหลักการของอัลอิสลามเนี่ยตั้งแต่อากิลบาลิกเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องการประกอบศาสนกิจทำอามัลอิบาดะห์ ฉะนั้นในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วมัสยิดไม่ใช่เป็นสถานที่ของผู้สูงอายุหรือไปไหนไม่รอดที่จะเข้ามาทำอิบาดะห์ มันเป็นของทุกคนตั้งแต่อากิลบาลิกที่จะต้องเข้ามาในการที่จะใช้สถานที่นี้เป็นสถานที่ละหมาดเป็นสถานที่ทำอามัลอิบาดะห์อื่นๆนะครับนี่ก็คือข้อที่4ที่นำเรียนกับท่านว่า ให้ท่านนั้นได้ฉวยโอกาสเอาในขณะที่ ยังหนุ่มแน่นก่อนจากความแก่ชราจะมาถึงถ้าแก่ชรามาถึงแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ก้มก็ปวดหลังเงยก็ปวดหลังนั่งก็ปวดหลังยืนก็ปวดหลังฉะนั้นในลักษณะเช่นนี้ก็ ตอนนี้แหละครับเราเป็นคนหนุ่มคนสาวก็รีบทำอามัลอิบาดะห์นะครับ แล้วก็ในเรื่องคนหนุ่มคนสาวทำอามัลอิบาดะห์เนี่ย ผมเคยอ่านหนังสือได้พบว่า ทหารอเมริกันที่ ไป รบในอิรักนะ ยอมรับหลักการอิสลามเป็นจำนวนหลายร้อยคน สาเหตุมาจากการที่ว่า ในช่วงละหมาดซุโบฮ์เนี่ยทหารอเมริกันก็เป็นยามแต่เห็นคนหนุ่ม ของคนมุสลิมเราในประเทศอิรักเนี่ยเดินไปละหมาดซุโบฮ์ ในยามที่คนเขากำลังนอนอยู่คือเวลาซุบฮีเนี่ย เดินไปได้ทุกวัน ได้เวลาก็เดินไปละหมาดมักริบด้วยละหมาดอิชาด้วย แล้วก็หนสุดท้ายแล้วเขาก็คิดว่า คนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนหนุ่มคนสาวเนี่ยอย่าได้คิดเลยว่าจะได้เข้าโบสถ์หรืออย่าได้คิดเลยว่าจะเข้าไปยังสถานที่เคารพภักดีพระผู้เป็นเจ้า เวลาหัวค่ำก็ออกไปเที่ยวเวลาดึกก็ยังไม่กลับเวลากลับมานอนตอนซุบฮ์ก็ไม่ตื่น ฉะนั้นเขาไม่เคยเห็นสภาพเช่นนี้แต่นี่คนหนุ่ม ที่อยู่ในวัยที่กำลังนอนกำลังกินแต่สามารถที่จะตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไปประกอบพิธีศาสนาหรือเคารพภักดีต่อพระเจ้าณที่มัสยิดเขาทำได้ตลอดเวลาเขามีความซึ้งใจกับแนวคิดหรือหลักการอันนี้เขาจึงยอมรับอิสลามนี่แหละเขาบอกอิสลามเป็นสิ่งที่เขาจะต้องยอมจำนนฉะนั้นในลักษณะเช่นนี้นะครับเขาถือได้ว่าเป็นคนที่มีความเข้าใจจำนวนมากนะครับทหาร อเมริกันที่ไป รบในอิรักนั้นได้ยอมรับอิสลามในลักษณะเช่นนี้ นี่แหละครับพี่น้องทั้งหลายในช่วงคนหนุ่มคนสาวนี่นะครับคนหนุ่มที่พัวพันกับมัสยิดนั้นแน่นอนจะได้ไปอยู่ในร่มเงาของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ซึ่งไม่มีร่มเงาใดๆแล้วนอกจากร่มเงาของพระองค์เท่านั้น ฉะนั้นเราเป็นผู้ที่ทำอามัลอิบาดะห์ ในขณะที่เรากำลังหนุ่มแน่นนั้นแสดงให้เห็นถึง พลังแห่งความศรัทธาอันมั่นคง ไม่ใช่เพราะเราเข้ามัสยิดเพราะเราไม่สามารถจะไปไหนรอดแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ครับส่วนอีกประการหนึ่งก็คือประการที่ห้า ประการที่ห้านี่เราต้องฉวยโอกาสให้มากก็คือ วะรินากะกอบลาฟักริกา ในช่วงที่เจ้านั้น เป็นคนที่ มีความร่ำรวยหรือว่าเป็นคนที่มั่งมีก่อนที่ความยากจนจะมาถึงให้รีบทำความดีนะ ความดีในเรื่องของการบริจาคความดีในเรื่องของการที่จะใช้เงินให้เป็นประโยชน์ เพื่อที่เราจะได้ไปรับภาพผลในวันกิยามะห์ ถ้าเราปล่อยเอาไว้โดยที่ไม่ทำอะไรในช่วงที่เรามีเงินมีทอง แล้วเราจากโลกนี้ไปแน่นอนแล้วเงินทองนั้นมันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเรา แต่ถ้าเราใช้จ่ายไปโดยหนทางที่ ถูกต้องตามหลักการศาสนาเช่นเลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยาช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรือช่วยเหลือคนยากคนจน ใช้ไปในทางที่ให้เกิดประโยชน์อย่างนี้ไปในวันกิยามะห์เราก็จะเป็นคนที่ได้รับผลจากการที่เราได้บริจาคไปฉะนั้นก็จงรีบฉวยโอกาสในขณะที่มีเงินมีทอง บางคนก็ตั้งทันบนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าขอให้ร่ำรวยจะบริจาค อย่างนี้ก็ท่านอย่าได้ไปอย่างนั้นนะครับ เราทำมาหากินเต็มที่อัลลอฮ์ให้มาตอนมีเงินทองมากมายเราก็บริจาค บางคนก็ตัดพ้อต่อว่ากับอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์นี่ลืม ว่าเขานี่ยากจนเหลือเกินอัลลอฮ์ลืมเขาซะแล้ว พูดอย่างนี้พูดไม่ได้นะครับมุสลิมเพราะอัลลอฮ์ไม่ได้ลืมใคร เราต่างหากที่จะลืมพระองค์ ฉะนั้นคนที่อ้างว่าอัลลอฮ์ลืมนั่นน่ะ เพราะเขายากจนเพราะอัลลอฮ์ลืมเขาเขาว่าอย่างนั้นแต่พอเวลาเขาร่ำรวยเขาลืมอัลลอฮ์ก่อนเลย คือหมายความว่าไม่ละหมาดไม่อะไรก็มีจำนวนมากนะครับตอนยากจนก็ทำอามัลอิบาดะห์ดีเวลาร่ำรวยก็ลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลืมตรงนี้ก็คือ ลืมในเรื่องของการที่จะจ่ายซะกาตลืมในเรื่องของการที่จะบริจาคลืมในเรื่องของการที่ช่วยเหลือคนยากคนจนเด็กกำพร้าก็ลืมไปหมดนี่แหละครับพี่น้องทั้งหลาย ก็อยากจะฝากในเรื่องอย่างนี้ว่าทั้ง5ประการนี้เป็นการที่เราจะรีบเร่งในเรื่องของการทำความดีรีบฉวยโอกาสในช่วง5เวลานะครับ แล้วก็มันมีอยู่2เวลามันมีอยู่2เรื่อง ที่มนุษย์เรานี่มักจะปล่อยปละละเลย ก็จะฝากหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับในช่วงเวลาที่เหลือสั้นๆตรงนี้ก็คือ กอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเนียมะตานิมักมูนุนฟีฮิมากะซีรุมมินันนาสอัสซิฮะตุวัลฟะรอก ความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองประการ ที่ผู้คนจำนวนมากนี่ปล่อยปละละเลยหรือเพิกเฉย คือเป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์ มีอยู่สองประการด้วยกันมนุษย์ส่วนมากเนี่ยคนเราส่วนมากเนี่ยจะเพิกเฉยไม่สนใจหรือปล่อยปละละเลยนั่นเองก็คืออัสซิฮะวัลฟะรอก ช่วงที่มีสุขภาพสมบูรณ์ และก็ในช่วงที่ มีเวลาว่าง เราเห็นว่าคนเรามีสุขภาพสมบูรณ์นี่ลืมในเรื่องความโปรดปรานของเราให้เรานี่เป็นคนที่มีสุขภาพดีแข็งแรงนี่เป็นคนที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บถือว่าเป็นคนที่ได้รับความเนี้ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่อย่างมากมายแต่เขาลืมว่าเขาต้องทำอะไร เขาก็มัวแต่ชมเชยกันในเรื่องของร่างกายเราสมบูรณ์ดีมีสุขภาพดีแข็งแรงดีมัวหมกมุ่นอยู่กับการชมเชยตัวเองแต่ลืมหน้าที่ว่าที่อัลลอฮ์ให้สมบูรณ์เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง ลืมไปเลย นี่ก็คือข้อหนึ่งส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาว่าง คนเรามักจะใช้เวลาว่างเนี่ยไม่เป็นประโยชน์ก็น่าเสียดาย อย่าลืมคนเรานี่นะครับ ถ้าใครก็ตามเขาได้ทำสถิติไว้ว่าถ้าอายุ70นี่นะครับ ถ้าคนเราถ้าอยู่ถึงอายุ70เนี่ยเวลาว่างนี่มีถึง21ปี นะครับบวกลบคูณหารกันทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับเวลาว่างเอามาทบกันทั้งหมดในเวลา70ปีก่อนจะสิ้นชีวิตเนี่ยนะ จะใช้เวลาว่างเปล่าๆเลยถึง21ปีด้วยกัน นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายถ้าเราเอา21ปีเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยมหาศาลเลย นะครับก็อยากจะได้นำเรียนกับพวกเราว่า เราจะต้องเป็นคนที่ รีบเร่งในเรื่องการทำความดีก็คือการฉวยโอกาสใน5ประการก่อนจากในช่วงเวลา5ประการจะมาถึงนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับและขอฝากให้กับท่านทั้งหลายช่วยบอกกับลูกหลานของเราในเรื่องต่างเหล่านี้ด้วยเพื่อที่เราจะได้ก้าวเดินไปพร้อมๆกันในหนทางที่ถูกต้องและไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างผู้ที่ประสบผลสำเร็จทั้งสังคมของเรานะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.